ร้านทองภูวงซึ่งเป็นร้านขายทองคำที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับจากใน สปป.ลาว ตอนนี้นะครับมีการเปิดตัว application ซึ่งเป็น application แรกใน สปป.ลาวเลยครับ ที่จะช่วยลูกค้าซื้อขายทองคำสามารถเข้าถึงการซื้อขายได้ แล้วก็ซื้อทองสะสมทีละน้อยได้ง่ายขึ้นครับ ที่มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถออมทองเริ่มต้นมูลค่า 100,000 กีบ หรือประมาณแค่ 200 บาทเองครับ แล้วก็เก็บไว้ในบัญชีของตัวเอง และยังสามารถนำทองคำดิจิตอลสะสมในแอปไปแลกเป็นทองจริงกับทางร้านได้อีกด้วย ระบบยังจะช่วยให้ผู้ที่สนใจสามารถรับรู้ข่าวสารราคาทองคำในแต่ละวัน เพื่อจะทำให้ผู้ลงทุนและลูกค้าสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลง และการวางแผนให้เหมาะสมตามสถานการณ์ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์